ชอบซองอ่ะซองสวยอ่ะสีชมพูนมๆอ่ะเนี่ยกลิ่นไอศครีมวานิลาสวัสดีจ้ามาพบกับช่อง MeYada_pagin เนาะจ้ะมื้อนี้สิพามากินขนมปาร์ตี้เป็นสองรสที่แบบว่ายังบ่เคยกินนะจ๊ะเลยซื้อมาลองกินเบิ่งแบบรสแรกเนาะจ้ะซองสีชมพูนี่เป็นปาร์ตี้รส เบิร์ทเดย์เค้กนี่ห่อละ20 บาทจ้ะนี่ เบิร์ทเดย์เค้กอ้าวอันนี้รสไอศครีมวานิลาสองสีนี่เพิ่นออกมาแบบฉลองครบรอบ40 ปีเนาะออกมาได้สักพักแล้วบ่รู้ว่าเพื่อนๆเคยกินหรือยังจ้าสองรสนี้ได้มาจากเซเว่นนะจ้าห่อละ20 บาทเดี๋ยวมาลองกินทีละสีเนาะจ้ะเอาสีชมพูก่อนเนาะสีชมพูก่อนเนาะ เบิร์ทเดย์เค้กในห่อเพิ่นเขียนไว้ว่าเป็นมันเทศผสมทอดกรอบเคลือบเนยคาราเมลกลิ่นบัตเตอร์คาราเมลและเกล็ดน้ำตาลโอ้โหปาร์ตี้เบิร์ทเดย์เค้กเนาะมันเป็นชื่อแบบชื่อน่ารักมากนี่จ้าสีชมพูเบิร์ทเดย์เค้กอุ๊ยเทออกมาแล้วแบบมีเกล็ดน้ำตาลแบบเป็นสีๆนำนะจ๊ะนี่เป็นสีๆเนาะเป็นสีแบบนี้เห็นไหมคะเอกลักษณ์ปาร์ตี้แล้วจะหอมแบบกลิ่นบัตเตอร์เค้กเข้าใจตั้งชื่อนะจ๊ะกรอบอร่อยกลมกล่อมเบิร์ทเดย์เค้กหวานหอมกำลังดีได้จ้ะชอบซองอ่ะซองสวยอ่ะสีชมพูนมๆอ่ะเนี่ยหอมกลิ่นเนยอ่ะฟินมากเดี๋ยวลองอีกสีหนึ่งนะเอาไงดีคะอันเนี้ยเคลียร์เนาะเอามาฝั่งนี้ สีเหลืองเป็นชื่อว่าไอศครีมวานิลา นี่สีหนาหักนะจ๊ะสี ไอศครีมวานิลา เป็นมันเทศผสมทอดกรอบเคลือบคาราเมลกลิ่นไอศครีมวานิลาอุ๊ยกลิ่น จะเป็นยังไงล่ะ ห่อละ20 บาทเหมือนกันจ้ะ โหสีเหลืองนี่เท่มากนี่กลิ่นหอมเลยจ้ะ หอมวานิลาน่ะ หอมอ่ะ เอกลักษณ์ของกลิ่นวานิลาเลยอ่ะ ซองแหลกสีชมพูเป็นบ่จ้ะแบบว่า รสชาติแซ่บคนละแบบเลยอ่ะ แบบรักพี่เสียดายเนาะต้องซื้อมา2รสเลยอ่ะ ถ้ารอบหน้าเนาะถ้าซื้อก็ต้องซื้อแบบ มาอีก หอมกลิ่นวานิลากรอบ อ่านดูซิเขาจะเขียนว่าอะไรอีก กลิ่นไอศครีมวานิลา บ่แน่ใจว่าเป็นรูปแบบ ถ้ากินกับไอศครีมอาจสิแซ่บหรือเปล่า <laughs> อยากกินไอศครีมเลยอ่ะ เนาะเอานี่มาเป็นท็อปปิ้งเนาะจ้ะ อร่อย กินสองรสรวมกันเลย แซ่บทั้งสองสีนะจ๊ะตัดสินใจบ่ได้ให้คะแนนแบบความแซ่บซ้ำกันเลยจ้ะ เอาล่ะจ้ะเพื่อนๆปาร์ตี้เนาะ ขนมปาร์ตี้หากินง่ายออนไลน์ก็มีเนาะถ้าไผบ่สะดวกไปเซเว่นก็สั่งออนไลน์มาก็ได้เนาะจ้ะ ไผมักคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง MeYada_pagin เนาะจ้ะเอาไว้พ้อกันคลิปหน้าว่าสิพาไปกินอีหยังอีกขอพระเจ้าอวยพรค่ะเพื่อนๆบ๊ายบายสวัสดีจ้า